ตำระเบิดนะคะ ตำระเบิดหนึ่ง ขนมจีนน้ำยา ไม่ใช่ สุกี้หนึ่ง ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ มันหมดแล้ว ตำแล้วตัวนี้ โทรหาแล้วไม่มาเหรอ มันรับไหม
นู่นน่ะ อันใหญ่อยู่ตรงโต๊ะ โต๊ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ แม่หอยจะตำระเบิดก่อนนะคะ กินต่อก็ได้นะคะ
ขอรูปหนึ่งนะจ้า เอ้า กดวิดีโอเดี๋ยว
โอ้ย ถ่ายรูปบ่ติดเนาะ
บ่แม่นว่าหันกดเป็นวิดีโอ หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเหมือนกันนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
เอาไปลงเฟซ
อะไรนะ แต่เราห้ามจะ ได้หมดทุกอย่างค่ะ
จะบอกนะว่า จะบอกนะว่าจะสั่ง
สั่งตัว เพิ่นว่าเพิ่นสิอยู่ฮอด 6 โมงแลงเนาะ บ่ไปบ่มามันก็บกตัวเนาะ เออ โคราชก็จะเป็นจังซี่ล่ะ
หมูเท่าไหร่ เอ้ย สุกี้ทะเล
สุกี้ทะเล 40 บาทจ้า 40 บาทเอาเลย ไม่เป็นไรหรอก เอาก็เป็นออกฮอนดัง อัน มือบ่ายบักพริกแล้วเนาะ มาบ่ายอันซาดดังเจ้าของเนาะ หอมปลาแดกเนาะจ้ะเนาะ
ขายอยู่บ่แม่นสิ
ฮะ
ปลาแดกแม่
เป็นหยัง
เฮ็ดขายอยู่บ่แม่น
อันเฮ็ดอยู่จ้า จ้า หมู่บ้านในไทยขอนแก่นเพิ่นก็มาเอาหลายอยู่
ขายเป็นขวดหรือขายเป็นแพ็คแม่
อันเพิ่นมาเอาจังซี่เลยค่ะ
ขายเป็นตัก
จ้า เพิ่นมาเอาเป็นอัน เป็นร้อย เป็นหยังจังซี่ เฮาก็ตักให้จังซี่แม่
โอ้ 100 บาทจังซี่แม่นบ่
จ้า 50 บาทจังซี่ ไทยขอนแก่นมาเอาเยอะแยะหมู่บ้านเลยหมดค่ะ เพราะว่าเขาชอบกินสดๆ อย่างนี้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ จ้า ขอบคุณนะคะ
ดูแม่โทรศัพท์แม่หอย
ฮะ
งานหลายแต่ซี่แกมนะป้า
อิหยังก็แม่
ซี่แกมกับงานหลายงานบ่ได้พูดเลย ซีแกมก็เป็นหลานย่านะแม่หอย
จ้า ก็คอยดูอายุ 15-16 ปีแล้วเสียงจะได้ไหมล่ะ <laughs> ก็เหมือนนกน้อยครั้งก่อนนั่นแหละ ที่เลียนแบบนกน้อย เดี๋ยวนี้ก็เสียงไม่ได้แล้ว